ปกติเวลาเรารับรู้อะไร ไม่ว่าจะเห็นอะไร หรือได้ยินอะไรเนี่ย สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยิน มันก็ยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือ จิตใจหรือความรู้สึกของเรา อย่างเช่นเวลาเราเห็นภูเขาเนี่ย ภูเขาก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าจิตใจเราอาจจะรู้สึก เบิกบานนะ หรือว่า เห็นทะเล ไม่ว่าจะจ้องมองนานเท่าไหร่ทะเลก็ยังเหมือนเดิม แต่จิตใจเราอาจจะรู้สึกผ่อนคลาย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นหน้าผา หรือว่ายืนอยู่บนหน้าผาเนี่ย หน้าผายังเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าใจเรามันจะรู้สึก เสียวขึ้นมา ตรงข้ามกับเวลาเราเห็นดอกไม้นะ ดอกไม้ยังเหมือนเดิมแต่ใจเราเนี่ยเกิดความสดชื่น ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราไปเห็น ซากหมา ที่โดนรถชนรถทับ จนไส้ทะลัก ไม่ว่าเราจะจ้องมองนานเท่าไหร่มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือใจเรา อาจจะรู้สึกเสียวสยองหรือขยะแขยง เช่นเดียวกันนะเวลาเราได้ยินเสียงอะไรเนี่ย เช่น เสียงลม ลมก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าใจเรา อาจจะรู้สึกสบาย แต่ถ้าเกิดเราได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์ ใจเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะการรับรู้หรือการได้ยินของเรา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรา รับรู้ด้วยตาหรือว่า รับรู้ด้วยหู แต่ถ้าเกิดว่าเรา สิ่งที่เรารับรู้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นรูปหรือเสียง แต่มันเป็นความคิดหรืออารมณ์ ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย ทันทีที่เรา รับรู้ หรือว่าเห็น แน่นอนไม่ได้เห็นด้วยตานะมันเห็นด้วยสติ ไอ้สิ่งที่ถูกเห็นนี่มันจะ เปลี่ยนแปลงไปเลยนะ มันต่างจากเวลาเราเห็นอะไรด้วยตาหรือรับรู้ด้วยหู สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินไม่ได้เปลี่ยนแปลงใจเราต่างหากที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เมื่อ สิ่งที่ถูกรับรู้เนี่ย หรือถูกเห็นเนี่ยมันคือความคิดและอารมณ์ ความคิดและอารมณ์นั่นแหละนะที่มันจะเปลี่ยนไป ที่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะดับไป อารมณ์ที่ เข้มข้น ก็อาจจะจางคลายลง อันนี้เป็นเพราะอะไรนะเพราะการรับรู้ หรือว่าการรู้การเห็น ด้วยสติ นั่นจึงพูดได้ว่าการ รู้หรือการเห็นด้วยสติเนี่ยมันมีอานุภาพนะ มันสามารถทำให้สิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น มันแปรเปลี่ยนไป จากที่เกิดขึ้นก็ดับไป จากที่เข้มข้นรุนแรงก็เจือจาง ก็สลายหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการ การขยันรู้ขยันเห็นเนี่ย มันจึงเป็น เคล็ดลับนะ ที่สำคัญ เป็นวิชาที่เรา ควรจะฝึกฝนเอาไว้ โดยเฉพาะ คนที่รู้สึกว่า ถูกความคิดและอารมณ์เนี่ยมันรบกวนจิตใจ จนรุ่มร้อนจนจิตไม่สงบจนเกิดความทุกข์ขึ้นมา ส่วนใหญ่เนี่ยหรือโดยทั่วไปเนี่ยเวลา รู้สึกมีความทุกข์ในจิตใจเพราะความคิดและอารมณ์เนี่ย เราก็มักจะคิดแต่ว่าทำไงถึงจะดับความคิด หรือว่าดับอารมณ์ หรือดีกว่านั้นคือว่า ทำให้มันไม่เกิดขึ้น หลายคนมา เข้ากรรมฐานมาเจริญสติมาฝึกสมาธิก็เพื่อ ให้ ความคิดเนี่ยมัน ไม่มารบกวนจิตใจ ไม่ให้อารมณ์มันมาเผารนกรีดแทงใจ และวิธีที่จะทำอย่างนั้นได้คือทำให้มัน ทำให้จิตนิ่ง ไม่คิดอะไร ซึ่ง หลายคนจะพบว่า มันทำได้ยาก มันไม่มีอะไรที่ยากไปกว่าการ บังคับจิตให้นิ่ง หรือว่าไปห้ามความคิด เพราะว่าธรรมชาติของจิตนะมันก็ ชอบคิดชอบท่องเที่ยว อาจจะบังคับให้มันนิ่ง ได้ในบางสภาวะ หรือบังคับ จิตให้หยุดคิดได้ในบางสภาวะ แต่พอ ออกจากสภาวะนั้น เช่นไป เจอผู้คน ออกไปสู่โลกกว้าง ออกไปเจอสิ่งเร้า ออกไปเจอสิ่งกระทบซึ่ง มีมากมายแล้วก็เป็นธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรา ก็จะพบว่าโอ้ยมีความคิดเกิดขึ้นมากมายมีอารมณ์ นานาชนิดเกิดขึ้น เสร็จแล้วก็พอพยายามไป กดข่มกดข่มอารมณ์ ไปห้ามความคิด ก็กลับพบกับความผิดหวัง แล้วก็ทำให้หงุดหงิดหัวเสีย แต่ว่าที่จริงมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น แล้วก็ดีกว่านั้นนะ ซึ่งเราควรจะเรียนรู้เอาไว้ ในการฝึกจิตให้นิ่ง หรือทำให้แนบแน่นอยู่กับ อวัยวะ บางอย่างในร่างกายของเรา หรือบางส่วนในร่างกายของเราเช่นลมหายใจ หรือว่า มือ หรือว่าแขนหรือว่าท้อง อันนี้ก็ดีอยู่นะ การบังการฝึกจิตบังคับจิตให้มันนิ่ง แต่ว่าที่ควรจะ เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยก็คือ การฝึกจิตให้ ให้รู้ทัน ให้ไวในการรับรู้ไวในการเห็น ความคิดและอารมณ์ จิตเนี่ยที่ดีมันต้องมีความสามารถสองอย่างคู่กันไปนะ บทจะนิ่งก็นิ่งได้อย่างสงบ แต่บทที่จะ รับรู้อะไรก็ รับรู้ได้อย่างรวดเร็วฉับไว โดยเพราะความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ ตั้งใจ หรือไม่ประสงค์ มันก็เหมือนคนการที่คนเราเนี่ย ถ้าหากว่าสามารถจะนอนหลับให้สนิท นะ หรือหลับได้ไวเนี่ยอันนี้เป็นของดี บทจะหลับก็หลับได้เร็ว หลับได้ลึกหลับได้ไว แต่เวลาตื่นขึ้นมาก็สามารถจะ ทำอะไรได้อย่างกระฉับกระเฉง ไม่ใช่ว่า หลับลึก หลับได้ไว แต่พอตื่นขึ้นมาก็งัวเงีย นะ สลึมสลือเนี่ย อันนั้นมันก็คงไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา จิตที่สงบ ได้เร็ว แล้วก็นิ่งได้นาน อันนี้ก็ดี แต่ก็ต้อง ควบคู่ไปกับความสามารถในการรู้และเห็น ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่ผุดขึ้นมาซึ่งเราเรียกว่าธรรมอารมณ์ ยิ่งทำได้ไวเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะ ดีต่อใจเท่านั้น และ เนี่ยคือ สิ่งสำคัญที่เราควรจะมาเรียนรู้ เวลาเรามาเจริญสติ คือมาฝึกให้ รู้หรือเห็นความคิดและอารมณ์ต่างๆได้ไว ส่วนใหญ่นะก็ไปคิดแต่ว่าจะไป บังคับจิตให้หยุดคิด นะ ไป สะกดใจให้มันนิ่ง แล้วก็มองข้ามความสำคัญนะของการ ฝึกใจให้รู้ นะ ให้รู้ความคิดและอารมณ์ได้เร็วได้ไว เพราะว่า ความคิดและอารมณ์ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจเนี่ย มันก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าพอเรา รู้หรือเห็นมันนะ เร็วเท่าไหร่ มันก็จะ ดับหรือว่าจางคลายไป ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า มันเกิดขึ้นในในยามที่เราเผลอในยามที่ เกิดความหลง แต่พอเรามีสติมีความรู้สึกตัว มันก็อยู่ไม่ได้ เหมือนกับไฟที่มัน ลุกได้เนี่ยเพราะมีอากาศมีออกซิเจน แต่พอออกซิเจนนะ หายไป มันก็ดับใจเนี่ยถ้ามันมีความหลง มันก็ปรุงเป็นความคิดและอารมณ์ต่างๆมากมาย แต่พอมีความรู้สึกตัวมาแทนที่หรือเกิดสติขึ้นมานะ มันก็ดับหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ ฝึกจิตเนี่ย เราควรฝึกนะให้ขยันรู้ขยันเห็น ที่จริงไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้เลยก็ได้ แค่รู้แค่เห็น ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่กับใจเท่านั้นนะกับกายด้วย อะไรเกิดขึ้นกับกายอะไรเกิดขึ้นกับใจก็ รู้อย่างเดียว นะไม่ต้องไป ทำอะไรมากไปกว่านี้ นะ ซึ่งจะว่าไปมันก็เป็นเรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันไม่ต้องอาศัยการไปบังคับจิต ไม่ต้องอาศัยการเพ่ง นะ ปล่อยให้ใจเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นไปตามความเคยชินของมัน แต่ว่าสิ่งที่มาเพิ่มเติมคือว่า มารู้มาเห็น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะกับใจ และกาย ในการปฏิบัติเนี่ยเวลาพูดถึงการปฏิบัติเราก็นึกถึงการทำ และเวลาพูดถึงการทำเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงการเข้าไปแทรกแซงบ้างการเข้าไปควบคุมบังคับจิตบ้าง ที่จริง ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเลย นะ ถ้าจะควบคุมก็คือควบคุมกายนี่แหละนะ ให้มันเดินกลับไปกลับมา หรือว่า นั่งสร้างจังหวะยกมือไปยกมือมา ควบคุมให้มันทำอย่างนั้นไปได้เรื่อยๆเวลามันอยากจะเดินไปคุยกับใคร อยากจะแวบนะไป เปิดโทรศัพท์อ่ะ ก็ บังคับให้มันนะ กลับมาเดิน ต่อเนื่อง ถ้าจะปฏิบัติหรือบางถ้าจะบังคับมันก็ทำตรงนี้เท่านั้นแหละ บังคับกาย นะให้มัน อยู่กับการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องส่วนใจไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รู้อย่างเดียวรู้แบบเรียกว่า รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจ รู้แบบตะพึดตะพือเลยนะ ไม่ต้องมี การตัดสินว่าไอ้ที่รู้ ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันดีหรือไม่ดี จะคิดดีคิดไม่ดีก็ช่างนะ หลวงพ่อเขียนก็พูดอยู่เสมอนะคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง นะ รู้โดยไม่ไปตัดสินนะไม่ไปแยกแยะถูกผิดไม่ไปเอาเหตุเอาผลเอาถูกเอาผิดกับมัน หลวงพ่อท่านย้ำอยู่เสมอเนี่ย เวลาปฏิบัติก็ไม่ต้องเอาถูกเอาผิดกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น แค่รู้แค่เห็นมันเฉยๆ คือพูดง่ายๆคือทำด้วยใจที่ใฝ่รู้ นะ อันนี้เป็น หัวใจของนักปฏิบัติเลยนะ ก็คือ ทำด้วยใจที่ใฝ่รู้ นะ ซึ่งต่างจากความอยากรู้อยากเห็นนะ ให้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมัน มันอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่มันไปปรนเปรอกิเลสสนองความ ความสนุกสนาน คนที่อยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันก็ อยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านเขา อยากฟัง คนเขานินทา เรื่องของชาวบ้าน อยากรู้อยากเห็นเรื่องของดาราซึ่งไม่มีประโยชน์เลย แต่ใฝ่รู้ใฝ่เห็นเนี่ยมันก็คือมา ขยันรู้เรื่องกายเรื่องใจ นะ แต่ถ้ามันจะเหมือนกับ คนที่อยากรู้อยากเห็นก็ตรงที่ว่า ไม่ว่าเห็นอะไรไม่ว่ารู้อะไรก็ดีทั้งนั้น คนที่อยากรู้อยากเห็นเนี่ยนะฟังอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านเนี่ย นะ ก็จะยินดี ที่ได้ยินเรื่องราวต่างๆของผู้คน นะ ไม่ว่าดีหรือร้าย ตรงนี้มันก็คล้ายๆกับ คนที่ปฏิบัติด้วยใจที่ใฝ่รู้ใฝ่เห็น อะไรที่เห็นอะไรที่รู้ก็ดีไปหมด นะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชังว่าอารมณ์แบบนี้ฉันไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น เช่นความโกรธความเกลียดความอิจฉา ความคิดแบบนี้ฉันไม่อยาก ให้มันเกิดขึ้น นะ เพราะมันคือความฟุ้งซ่านอันนี้ไม่เลย ไม่ว่ามันจะเป็นความคิดลบหรือความคิดบวกก็ อารมณ์กุศลหรืออกุศลก็ ก็รู้อย่างเดียวเลย ขยันรู้ นะ หลวงพ่อคำเขียนเคยบอกว่าเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับกายกับใจก็เปลี่ยนให้เป็นรู้ให้หมด เปลี่ยนให้เป็นรู้ให้หมด แต่ถ้าเกิดว่า วางใจไม่เป็นนะ อะไรเกิดขึ้นกับกายกับใจก็กลายเป็นหลงไปหมดเลย เกิดความยินดียินร้าย เกิดความไม่พอใจ เวลามันเกิดความปวดความเมื่อยขึ้นมา แทนที่จะรู้ เห็นความปวดความเมื่อยก็ ก็ไปเป็นผู้ปวดผู้เมื่อยเกิดทุกขเวทนาขึ้นเกิดเป็นผู้ทุกข์ขึ้นมา อันนี้เรียกว่าหลงแล้ว เวลาเกิดความโกรธขึ้นในใจ ก็แค่รู้เฉยรู้ว่ารู้ว่าโกรธ ไม่ใช่หลงก็ไปในความโกรธ อันนี้มันทุกข์เลย นะ เวลามีความโกรธเกิดขึ้นในใจนี่ ไม่ใช่ว่าเราจะทุกข์ทันทีนะ เราจะทุกข์ทันทีก็ต่อเมื่อใจเนี่ยมัน เข้าไปยึด เข้าไปจมเข้าไปเป็น จมในความโกรธเป็นผู้โกรธ นะ มันเหมือนกับ คนเราไม่ใช่ว่าจะร้อนเมื่อมีไฟหรือกองไฟเกิดขึ้นนะ มีกองไฟเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าเราจะร้อนทันที เราจะร้อนก็ต่อเมื่อไปอยู่ใกล้กองไฟต่างหาก หรือร้อนเมื่อเข้าไปอยู่ในกองไฟ มีกองไฟแต่ใจเราแต่เราไม่รู้สึกร้อนก็ได้ ถ้าว่าเราอยู่ห่างจากกองไฟ เช่นเดียวกันความโกรธเนี่ยมีหรือเกิดขึ้นในใจไม่ได้แปลว่าเราจะ เราจะรุ่มร้อน เราจะรุ่มร้อนก็ต่อเมื่อใจเนี่ยมัน โจรเข้าไปในความโกรธ หรือหลงเข้าไปในความโกรธ แต่ถ้ารู้นะ ถ้ารู้ว่ามีความโกรธเกิดขึ้นในใจหรือว่ารู้ทันเนี่ย มันไม่ทุกข์นะ ไอ้ที่ทุกข์ก็อาจจะเป็นกองไฟนั่นแหละ ที่มันจะดับไป เพราะว่าพอมันถูกรู้ทัน ไอ้ความโกรธก็ดับไปเลย แต่บางครั้งอาจจะดับช้า เพราะว่า ความโกรธมันรุนแรงเข้มข้นเหมือนไฟกองใหญ่ขณะที่ สติซึ่งทำหน้าที่เป็น ตัวรู้ มัน มันยังอ่อนแรงอย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมาก นะ ไอตอนที่เกิดความโกรธขึ้นมาแล้วมีสติรู้ หรือมีความรู้สึกตัวเนี่ย ความโกรธก็ดับนะ แต่มาจะดับไปประเดี๋ยวเดียวแล้วมันก็ผุดขึ้นมาใหม่ เพราะว่าแรงส่งมันยังมีอยู่เยอะ เหมือนกับรถที่แล่นเร็วๆเวลาเราแตะเบรกเนี่ยมันก็จะชะงักสักหน่อย เริ่มก็ไปต่อ เราต้องแตะเบรกหลายๆครั้งจนกว่ามันจะหยุดนิ่งนะ นะ ตอนที่เราแตะเบรกครั้งแรกเนี่ยรถมันหยุดแล้วมันก็ไปต่อเพราะมันมีโมเมนตัมมันมีแรงส่ง ไออารมณ์ บางอย่างบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ บางคนก็สงสัยทำไมรู้ว่าโกรธแต่ทำไมยังโกรธอยู่เพราะว่า มันรู้แต่ประเดี๋ยวเดียว หรือว่าความโกรธมันดับได้ประเดี๋ยวเดียวแล้วมันก็ เกิดขึ้นมาใหม่เพราะมันมีแรงส่ง หรือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับไฟเนี่ยเวลาไปดับไฟเนี่ยขอนไม้ ที่ถูกไฟป่าเผาเนี่ย ขอนไม้ที่ถูกไฟเผานานๆเนี่ย เวลาเราเอาไฟเอาน้ำไปดับเนี่ย มันก็ดับนะ เปลวไฟมันก็ดับ แต่สักพักมันเปลวไฟก็จะพุ่งขึ้นมาใหม่เพราะความร้อนมันสูงมาก ความร้อนในขอนนี่มันสูงมากนะหลายร้อยองศา ไอตอนที่เรา เทน้ำลงไปเนี่ยมันก็ดับ แต่มันดับได้ไปเดี๋ยวเดียวความร้อนที่มันระอุ มันก็จะไป ทำให้เปลวไฟเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ เราต้อง เอาน้ำเทลงไปหลายๆครั้งจนกว่า อุณหภูมิเนี่ยในขอนนั้นมันจะลดลง อาจจะแค่เหลือร้อยสองร้อยองศา ถึงตอนนั้นเนี่ยไฟมันก็จะ มันก็จะไม่เปลวไฟมันก็จะไม่ ผุดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าเรามีความโกรธแล้ว เรารู้ว่าโกรธแต่ทำไมยังโกรธอยู่มันก็ไม่เห็นนี้ เวลาเจอแบบนี้ก็อย่าไปท้อ ก็ทำไปเรื่อยๆเจริญสติหรือว่าขยันรู้ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าการรู้เนี่ยของสติเนี่ย นะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองนะ มันไม่ได้เกิดจากความจงใจของเรา และตรงนี้แหละเนี่ยมันคือสิ่งที่หลายคนเนี่ย ถ้าใจร้อนเนี่ยก็จะ ทนไม่ได้ เพราะว่า ทำไมมันรู้ทันช้าเหลือเกินมันคิดไปไม่รู้ ต้องเยอะแยะถึงค่อยมารู้ ว่าเผลอคิดไป บางคนเนี่ยอยากจะให้มันรู้เร็วกว่านั้น ก็เลยไปดักจ้อง ดักจ้องความคิด ทำอย่างนี้มากๆนี่นะ จะเครียดนะ ทำมากๆก็จะปวดหัวทำมากๆก็จะแน่นหน้าอก แต่ถ้าว่าเราไม่รีบร้อนเนี่ยนะ ให้เข้าใจว่าการที่สติมันจะรู้มันจะเห็นเนี่ย มันเป็นภาวะที่รู้เองเห็นเองนะ เราไปบังคับให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือว่า สร้างโอกาสให้สติได้ ทำงานบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น สร้างโอกาสอย่างนั้นคือ เดินอยู่เรื่อยๆเดินกลับไปกลับมาเดินจงกรมอยู่เรื่อยๆยกมือสร้างจังหวะเรื่อยๆ ทำเป็นชั่วโมงไม่ใช่ทำไปเดี๋ยวเดียวแล้วก็ไปโน่นไป เล่นโทรศัพท์ไปคุยกับคนไปกินโน่นกินนี่ ถ้าเรา ไม่ให้โอกาสกับสติ ด้วยการให้เวลากับสติในการที่เขาจะ รู้เองเห็นเองเนี่ย สติของเราก็จะเติบโตช้า และพอเรารู้สึกว่ามัน มันได้ผลช้าเราก็จะไปบังคับจิตให้มัน ให้มันหยุดคิดหรือไม่ก็ไปดักจ้องความคิดเพื่อว่า จะไม่ให้ความคิดเนี่ยมัน ยืดยาว และถ้าทำอยู่บ่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ปวดหัวแน่นหน้าอกนะต่อไปมันจะกลายเป็นความเคยชิน มีบางคนเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยจิตมันนิ่งตลอดเลย จิตมันเพ่งเข้าในตลอดเลย นะ จนกระทั่งเวลาทำอะไรก็ รู้สึกเกร็งไปหมด มีบางคนเป็นหมอเนี่ยนะ จะฉีดยาจะผ่านี่ มือเกร็งไปหมดเลยเพราะว่าจิตมันเพ่งเข้าใน โอ้แล้วถอน ออกจากภาวะเช่นนี้ยากมากเพราะว่า จิตมันเพ่งเข้าในจนมันเป็นนิสัยนี่ ถึงตอนนั้นเลยมันต้องแงะเลยนะต้องแงะจิตออกมาจากการเพ่งเข้าใน ซึ่งเป็นเรื่องยากมาก หลายคนต้องเลิกปฏิบัติไปเลยเพราะปฏิบัติผิด นะ ต้องบอกเขาว่าเนี่ยเลิกทำเลิกปฏิบัติพอบอกเลิกปฏิบัติก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะอยากปฏิบัติ แต่พอปฏิบัติแล้วปฏิบัติผิด เพราะไปเข้าใจการปฏิบัตินี่คือการที่ต้องไปควบคุมบังคับบงการจิต แทนที่จะมองว่า ก็แค่รู้เฉยๆรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจ รู้แบบไม่เลือกที่รักมักที่ชังรู้แบบตะพึดตะพือ อะไรเกิดขึ้นกับกายกับใจก็ ก็รู้ไปหมด นะ ทำด้วยใจที่ใฝ่รู้ไม่ต้องไป บังคับควบคุมจิตธรรมชาติของคนเราสมัยนี้มันชอบไปบงการบังคับควบคุมจัดการกับอะไรต่ออะไรมากมาย ถึงเวลามาปฏิบัติก็พยายามบังคับควบคุมจัดการกับจิต แทนที่ปล่อยให้จิตเป็นอิสระเป็นธรรมชาติ และหน้าที่ของเราคือให้สติได้มา รู้มาเห็น ถ้าว่าเราปล่อยให้สติเขาทำงาน นะ อาจจะ ใหม่ๆจะเงอะงะงุ่มง่าม ช้า นะ เหมือนกับสมัยที่เรา อยู่ปหนึ่งปสองเนี่ยนะ เวลา ท่องสูตรคูณเนี่ยโหมัน มันต้องนึกอยู่นานนะ ห้าแปดเนี่ยห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ต้องนึกอยู่นาน เก้าคูณแปดได้เท่าไหร่ต้องนึกอยู่นาน แต่พอเราท่องบ่อยๆหรือทำเลขบ่อยๆเนี่ย มันออกมาเลยทันทีห้าแปดสี่สิบเก้าแปดเจ็ดสิบสอง นั่นเพราะอะไรเพราะทำบ่อยๆทำซ้ำๆแต่ใหม่ๆมันงุ่มง่ามอยู่แล้วมันจะนึกคำตอบนี่ช้ามาก เหมือนกับสติของเราเนี่ยจะให้มันรู้มันเห็นความคิดอารมณ์ ใหม่ๆที่มันช้า แต่เราอย่าใจร้อนเราให้โอกาสเขา เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องให้เขาให้สติรู้เองเห็นเอง อย่าไปทำแทนสติต้องเปิดโอกาสสติได้ทำงาน แล้วสติก็จะเติบโต และเติบโตแล้วก็จะ ทำงานแทนเรา เวลาเผลอก็เผลอไม่นาน สติมาบอกเลยนะ ว่าตอนนี้กำลังฟุ้งแล้วมันรู้ทัน มันเห็นความคิดอารมณ์ได้ทันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลย เนี่ยเนี่ยก็หลักการเจริญสติที่นี่ไม่มีอะไรมากนะ ขยันรู้อย่างเดียวเลยนะ รู้แต่พึตะพือ อะไรเกิดขึ้นกับกายกับใจก็รู้อย่างเดียว นะ ไม่มีเรื่องที่รักมักที่ชังปกติ